แต่ขณะเดียวกันทำไมเราจะต้องให้คนบางคนเท่านั้นที่ไม่ใช่เทวดา แต่ทำตัวเป็นเทวดา แล้วประชาชนจะต้องยอมรับว่าให้เขาถูกละเว้นไปเถิด และให้เจ้าหน้าที่สามารถละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติหน้าที่มิชอบ เพื่อคนคนเดียวนี้ ทำไม ทำไม ทนายวันชัยต้องใช้กลไกทางกฎหมายตอบให้ได้ ทนายวันชัยหรือสววันชัยจะใช้กลไกทางรัฐศาสตร์ตอบไม่ได้ ทนายวันชัยหรือสววันชัย หรือใครก็ตามที่คิดแบบเดียวกันกับสววันชัย เอากฎหมายมาตอบ อย่าเอาน้ำจิตน้ำใจมาตอบ อย่าเอารัฐศาสตร์มาตอบ เอานิติวิทยาศาสตร์มาตอบ เพราะประเทศนี้ วิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผล เพราะประเทศนี้ นิติศาสตร์ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผล เพราะประเทศนี้ เราใช้กลไกการปกครองประเทศ โดยบังคับใช้กฎหมาย อะไรที่นอกเหนือจากการบังคับใช้กฎหมายที่จะต้องละเว้น ในเมื่อกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง ไม่มี ในเมื่อกฎหมาย ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ ไม่มี ในเมื่อกฎหมายอนุญาตให้คนบางคนไม่ต้องถูกขังในคุกได้ มันไม่มี ดังนั้นอะไรที่จะเป็นข้อกฎหมายมาพิสูจน์ทราบให้ประชาชนเบาใจ อะไรที่จะเป็นข้อละเว้นกฎหมายได้ ที่จะทำให้ประชาชนสามารถที่จะสบายใจ อะไร อะไรที่จะเป็นบรรทัดฐานว่าวันนี้เทวดาชั้น 14 ถ้าหากถูกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อรองรับเขา แล้วจะทำให้อนาคตเด็กรุ่นต่อมาจะมายึดถือว่าไอ้หัวหงอกหัวดำที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่เคารพกฎหมายเลย แล้วเด็กรุ่นใหม่มันจะเคารพกฎหมายได้ยังไง อะไรที่จะไม่ทำให้เด็กเจนใหม่ ไม่ด่าลับหลัง ไม่ด่าตามหลัง